เลขสองสี่สี่สอง เป็นเลขเมตตามหานิยม ซึ่งมีความน่ารัก ความอ่อนหวาน ช่างเจรจา ใจดีเอื้อเฟื้อ เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะฮะ เกิดขึ้นจากการรวมตัวของ ดาวจันทร์และดาวพุธก็คือดาวคู่มิตร ซึ่งดาวจันทร์ก็คือความอ่อนหวาน ความอ่อนโยนของเพศหญิง ความสวยงาม ความมีเสน่ห์ เมื่อรวมกับดาวพุธที่เป็นความอ่อนหวาน ช่างเจรจา เข้ากับสังคมได้ดี ก็จะส่งผลให้เป็นคนที่มีเสน่ห์ เมตตามหานิยม เข้ากับใครได้ง่าย มีคนรักใคร่ เหมาะที่ทำงานเกี่ยวกับ การค้าขาย การพูดจา หรือว่าของสวยงาม เช่น ขายเครื่องสำอาง นักพูด นักเขียน เซลแมน กิจการส่วนตัว หรือช่างเสริมสวย ดาวคู่นี้ยังจะส่งผลให้ในเรื่องของความรัก ที่มีคนเข้ามาให้ เราได้พูดคุยมากหน้าหลายตา จนสุดท้ายก็จะพบกับคนที่จริงใจถูกต้องถูกตาก็ได้ จนเกิดให้ความรัก มีการแต่งงานในที่สุด ซึ่งเหมาะกับชีวิตจะได้สมหวังได้ แล้วก็จะมีโชคลาภเกี่ยวกับเงินทอง เพราะจะว่าเข้าถึงผู้อื่นได้ง่าย สบายงานติดต่อสื่อสาร จูงใจ มีโชคลาภเกี่ยวกับเงินเงินทองทอง เอาใจเก่ง เพราะว่าวาทศิลป์ในการพูดกันจาของท่าน ดีมาก นี่แหละ เป็นเลขที่เมตตา มหานิยมอย่างที่สุด